ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ map Anime Clash กันนะครับอ่ะเมื่อกี้พี่พูดคำว่า Discord แล้วนะไม่น่าจะไม่จับโทษทีนะครับ ตอนนี้อยู่กับหน้า Discord ของ Anime Clash กันนะครับ ล่าสุดเขาได้ประกาศทำการ ระบุวันที่นะครับว่าจะเปิดวันไหนนะอ่ะจากที่เห็นนะครับใน FAQ ดูตรงนี้นั่นเองหรือว่าคุยแบบอะไรแบบประมาณว่าตอบคำถามอะไรพวกนี้เนาะนี่นะครับเขาตอบคำถามมาคร่าวๆแล้วนะครับว่า เกมเนี่ยจะเปิดในช่วงเวลาไหนประมาณนะครับ ต้องบอกว่าประมาณนะเพราะเขา aiming ไว้แบบ ก็คือวันที่ 10 นี้นั่นเองนะครับ ก็คืออีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าจากที่ดูแล้วอาจจะ late ไปถึง 13 14 ก็ได้นะครับอ่ะก็จะเปิดในช่วง 10 ถึง 14 นี้นั่นเองนะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนน่าจะอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนาะอันนี้จะพูดถึง map ที่จะเปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปพูด map ที่ เขาไม่ประกาศอะไรเลยทีหลังนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารแล้วก็เผื่อใครรอ map นี้อยู่ใน Anime Clash นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็น map ของคนไทยที่เปิดใหม่ อันนั้นก็คือน่าสนใจมากๆ พี่กำลังศึกษาระบบเล่นอะไรให้มันแบบรอบคอบไม่ใช่รอบคอบสิไป <laughs> ศึกษาเล่นให้มันละเอียดนะครับ แนวเกมก็คล้ายๆ Tower Defense เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นการหาเหมือนกันเนาะก็จากที่ดูมาเหมือน Arknights นะครับ แต่ว่าแนวเกมอันนี้นะครับ Anime Clash นะครับเขาก็จะตอบไปแล้วนะว่า แล้วแนวเกมของ Anime Clash เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเขาบอกไว้ว่าจะเหมือนซอมบี้ vs Plant นะครับ หรือว่า ซอมบี้ปะทะพืชปะทะซอมบี้นั่นเองเนาะ นี่เห็นไหมแต่ว่าตัวละครเราจะสามารถเดินได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันจะ คล้ายๆเกมในโทรศัพท์ที่จะต้องซื้อตัวละครนะครับ แล้วนำไปจุดต่างๆนะครับ ให้มันกันส่วนตรงนี้กันส่วนตรงนั้นอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีขอบเขตให้เราเลือกวางได้น่าจะประมาณนั้นเนาะก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก็อาจจะคล้ายๆกับเกมที่พี่จะรีวิวในคลิปหน้าด้วยนั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้สำหรับ แนวเกมของ Anime Clash นะครับคำถามต่อมานะครับ เกมจะเปิดให้เล่นฟรีไหมเขาบอกไว้ว่า วันที่ปล่อยเปิดให้เล่นฟรีนะครับนี่มันก็บอกว่าปล่อยให้เล่นฟรีเนาะน่าจะอย่างนั้นนะครับนี่เลยนี่นะครับเขามีคนถามไว้นะครับ Will the game be free on release นั่นเองนะครับก็คือเปิดให้เล่นฟรีไหมเขาบอกว่าใช่นะครับ เกมนี้จะทำให้ฟรีในการเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครหลายๆคนถามนะครับ ว่าจะ pay to win ไหมเพราะว่าเขามีบอกนะครับว่ามันจะมีระบบเรื่อง passive ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นี่เลยนะครับเขาเลยตอบไว้ว่าใช่แล้วก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาจัดให้ tier ของไม่ใช่ tier สิความสามารถของ passive เนี่ยมัน balance นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ก็ส่วนตัวพี่ก็ยังมองว่าถ้าเติมยังไงก็เก่งกว่าอยู่ดีนะครับแค่ เรียกว่าเติมมันลดระยะเวลาแล้วกันนะครับแล้วก็คำถามต่อมาคือวิธีการได้ tester นั่นเองนะครับใครอยากเป็น tester ใน map นี้นะครับเขา ไม่ได้ เลือกเฉพาะบุคคลเขาสุ่มเอานะครับในช่อง Giveaway เนาะ tester ใน map นี้พี่ไม่มั่นใจว่าจะได้เป็นยศ tester หรือว่าเข้าไป test เกมเฉยๆนะครับอันนี้พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่น่าจะ เป็นยศ tester ไปเลยนั่นเองเนาะตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเขาบอกอยู่นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้แบบ tester ไม่ได้มีไว้ขายนะครับก็ เป็นแบบ giveaway สุ่มนั่นเองนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหมือนจะ แบบติดต่อไปให้เป็น tester ด้วยอันนี้พี่ยังไม่ชัวร์ตรงนี้นะครับไอ้ hand pick ตัวนี้เนาะก็คล้ายๆกันน่าจะไม่ต่างอะไรมากเนาะ ต่อมานะครับวิธีการเป็นmoderator นะครับแล้วก็เหมือนจะ ไม่มีโอกาสได้เป็นเลยถ้าเขาไม่เลือกนั่นเองนะครับไอ้ hand pick พี่ไม่มั่นใจว่า มันแปลว่าอะไรเต็มๆนะครับเดี๋ยวนะ เมื่อกี้จอ ดับใช่ไหมโอเคเมื่อกี้จอดับตายหาละเมื่อกี้ดับไปนานเลย ไม่น่านานนะครับมันจะบักโทษทีนะตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ข่าวคร่าวๆที่เกมมันจะปล่อยตัวนะครับวันที่ก็วันที่10ถึง13 14นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อัปเดต log เผื่อใครอยากรู้ว่ามีตัวละครอะไรบ้างเนี่ยพี่จะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะมีเป็นเซเบอร์นะครับออไมเดกุ เบจิต้านะครับอุรารากะ ไอคิรินไอคิวรินไอคิวรินนี่น่าจะเป็นคูรูรินนะครับอิโนสุเกะก็จะเป็นตัวจากไยบะเนาะนี่นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า map ที่เปิดช้าเพราะว่าจะเป็นระบบตัวละครเนาะที่เป็นพวกเดกูพวกนี้เขาจะต้อง rework นั่นเองนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะ ตอนนี้พี่ไม่สบายอยู่นะครับถ้าเสียงแปลกๆไปขออภัยด้วยนะครับตรงนี้โทษทีนะตรงนี้นะครับนี่เลย ต่อมาอัปเดตที่เขาเพิ่มปล่อยมานะครับในช่วง devlog 2นั่นเองเนาะอัปเดตแบบ อัปเดตของ tester ที่จะสามารถเล่นได้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครเป็นแชงค์นะครับเป็นลอเป็นเซเบอร์แล้วก็เป็นโกคูอิจิโกะโซโลอะไรพวกนี้นะครับนี่เลย ก็ต้องเราดูนะครับว่าความสามารถมันจะเป็นยังไงเนาะส่วนตัวละครแบบพวก system ในเกมเขาก็จะเขียนไว้บ้างเนาะพวกนี้นะครับลองมาอ่านกันบ้างนะครับมีบอสที่ spawn minion ด้วยนะนี่ minion spawn นะครับอุ้ยน่าสนใจมากๆสำหรับแบบนี้ รู้สึกแอบตื่นเต้นเลยนะครับเพราะว่าพี่เป็นคนชอบที่เล่นชอบเล่นแบบไอ้ไม่ใช่ map สิชอบเล่นเกมไอ้ Plants vs Zombie มากนะครับไอ้ Zombie vs Plants คือปะทะซอมบี้นั่นแหละโคตรชอบเลยนะครับเล่นจนจบจนแม่งรีข้อมูลไปพี่ก็เลยเลิกเล่นไปนะครับอันนี้ก็บ่นละโอเคประมาณนี้เนาะระบบเกมก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่มี sneak peek อะไรแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดู sneak ที่เราไม่ได้ดูกันนะครับก็คือล่าสุดในวันที่1ไม่ใช่ล่าสุดสิ จากคลิปล่าสุดพี่นะครับที่พูดถึงแบบนี้ไปเขาก็ได้ปล่อย sneak peek มาเพิ่มอีกแล้วนะครับนี่เลย จะเป็นการต่อสู้ของ สุคุนะนะครับกับโกโจนั่นเองเนาะ อาจจะ spoil หรือเปล่านะครับตรงนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ งานแอนิเมชันในนี้สวยนะครับ แต่ต้องรอดูตัวเกมของจริงเนาะเหมือนจะมีหน้าด้วยไม่ใช่ไม่มีนะครับ นี่น่าจะวาดเองเนาะ มีโคนันเหมือนกันนะครับ พี่ว่าน่าจะเป็นบอสมากกว่าอันนี้เหมือนพูดถึงพี่อยู่เนี่ยมันก็มีคำว่าบอสบอกอยู่เนาะ แล้วก็ spoil นะครับ map ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็จะเป็นด่านของนารูโตะหรือเปล่านะครับเห็นเขาบอกอยู่นะว่าเป็น Rain Village Village of the Rain นั่นเองเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับเขาก็กังวลเรื่องของลิขสิทธิ์เหมือนกันนะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นไปทางไหนนะอันนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เด็กๆชอบกันนะครับซิดอาเคโนเขาวาดโมเดลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนจะทำการเตรียมนะครับ เตรียมแบบอัปเดต หลายๆอัปเดตเลย แล้วก็มีคนวาดมาให้ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันไปนะ ใครที่อยากติดตามข่าวสารเดี๋ยวลิงก์ Discord พี่จะแปะไว้เหมือนเดิมนะครับเอาจริงๆในคลิปที่แล้วก็แปะไว้แล้วเนาะอัปเดตหรอกเขาก็อัปเดตเรื่อยๆจนอัปเดตล่าสุดตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมมี finishes 18 different enchant นะครับ บอกเลยว่าระบบเกมเข้ามาถ้าเขาอัพมาตุ้มเดียวเลย น่าจะมีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะครับพี่อาจจะติดเกมนี้รอ AA เลยก็ได้นะครับไหนๆเราก็พูดกันยาวแล้วนะครับโอ้โหพี่พูดยาวเลยโทษทีนะครับ มาดูข่าว AA กันบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ไปเปิดอะไรช่องนี้มันนะเดี๋ยวจะโดดเล่นเอานะครับ แล้วก็ใน CC Chat ก็ไม่มีข่าวอะไรเพิ่มเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของวิกิ วิกิเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะเขาก็ทำแค่เรื่องเว็บอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหม ก็รอดูกันไปนะครับสำหรับ A แต่ดูจากทรงแล้วอย่างนี้น่าจะรอ 1 เดือนเลยนะครับ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ อาจจะมีประกาศมาอีกทีหนึ่งหรือว่าอีกไม่กี่วันนี้ก็เป็นได้นะครับ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะขอรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับ ถ้าพี่พูดติดขัดรำคาญตรงไหนขออภัยด้วย เพราะตอนนี้ หวัดลงคอนะครับ เจ็บคอแล้วก็ คัดจมูกนั่นเองนะครับคัดจมูกน่าจะปกติอยู่แล้วเพราะว่าพี่เป็น โรคภูมิแพ้นี่เนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
When we play our roles and ignore the crowd.